ครัวรกนะคะ วันนี้ ไม่ในวันนี้รกทุกวัน เอาไปให้ไก่ มีระดับนู่นนี่นั่นนะคะ มีเอ็กโคไหมเรื่องซักผ้าไม่ต่างเลยค่ะ เพราะคนซักมันเป็นคนเดียวกัน หัวเถิกมาก ยามเย็นๆ ยามเช้าก็เถอะ สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน สวัสดีน้องๆนะคะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าทุกๆบ้านทุกๆช่องเลยค่ะ วันนี้อุ้มจะพาพี่ๆนะคะ ไม่มีการมีงานทำค่ะวันนี้เล็กๆน้อยๆ ก็เก็บของวนไปจ้า หลังจากที่แฟนอุ้มขนสัมภาระเที่ยวสุดท้ายมาจากเยอรมันแล้วเนาะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการเก็บตรงนั้นเข้าตรงนี้นะคะ ตรงนี้ไม่เหมาะก็เข้าไปเปลี่ยนตรงนั้นตรงนี้นะคะ ยานอชก็ ไปเจาะ ปูน หน้าบ้านค่ะ ที่เขามา เขาเรียกว่า ถาก เอ่อเขาเรียกอะไรคะพี่ๆ เขาเรียกว่า ไถหน้าดินหรือเปล่าคะเหมือนที่บ้านนอกเราทำอะที่แบบว่าเอาหน้าดินที่ไม่ดีออก แล้วก็จะปลูกหญ้าปลูกอะไรตรงหน้าบ้านนะคะอุ้มจะพาพี่ๆไปให้อาหารไก่เนาะไปเดินดู ที่วันก่อนน่ะมีคนมาขุดหลุมเพื่อที่จะวางท่อ น้ำปั๊มอะค่ะปั๊มที่ว่าเขามาเจาะให้เนาะอาเจาะเหมือนเหมือนบ้านนอกเหมือนชนบทเราเลยค่ะพี่ๆก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะเราก็ไม่คิดว่าเป็นอย่างนี้นะคะ คนในเมืองที่อยู่ในเมือง คือบ้านอุ้มอะอยู่ห่างออกมาจากเมืองประมาณสามกิโลครึ่งสี่ประมาณสี่กิโลจ้าพี่ๆซึ่งมันจะไม่มีท่อน้ำประปานะคะ เราจะต้องทำการขุดเจาะน้ำบาดาลมาใช้เองค่ะ ซึ่งคลิปขุดเจาะน้ำบาดาลก็อยู่คลิปก่อนๆค่ะพี่ๆอุ้มไม่รู้นะคะว่าอยู่คลิปไหนต่อคลิปไหนแล้วจ้าถ้าพี่ๆอยากเห็นเนาะว่าก็ทำกันยังไงเหมือนที่ประเทศไทยบ้านเราไหมเนาะก็ไปลองคลิกดูนะคะ ไม่ใช่ก็คลิกออกนะคะ คลิกไปจนเจอนั่นแหละค่ะ ไม่ต้องดูจบคลิปก็ได้ ถ้าแบบเอ้ยไม่อยากดูอีนี่มันบ่นเยอะก็อ่ะจะดูอย่างเงี้ยแค่ตรงที่เขาเจาะน้ำมันเอ้ย เจาะน้ำมันเจาะน้ำใช่ไหมคะก็ดูดูไปค่ะก็เดี๋ยวก็เจอค่ะพี่ๆ อุ้มวันนี้ภูมิใจเสนออุ้มมีโต๊ะแล้วนะคะโต๊ะทานข้าวหลังจากที่ยานอสไปค้นมารอบสุดท้ายจากประเทศเยอรมันนะคะพี่ๆให้เบิ่งค่ะให้เบิ่งเนี่ยนี่โต๊ะกินข้าวของเราเอามาแล้วนะคะ นี่กินไปด้วยชมวิวทิวทัศน์ไปด้วยนะคะใครเดินไปขับรถผ่านมานะคะ แน่ เขาฝังหลุมให้เราแล้วนะคะ บาดาลอยู่ตรงนู้นนะคะ พี่ๆ เดี๋ยวอุ้มจะพาเดินไปดู ไปค่ะ ไปโคล่าลูก เอาไปให้ไก่ ไปลูกไป เดินไม่ไหว เป็นแต่ทรายพี่ๆ ไม่โคล่า เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นน้ำที่เขามาเจาะนะคะ เป็นเจาะบาดาลวันก่อนเนาะ เออ เขาก็จะใส่ท่อให้เรานะคะ น้ำ เขาปิดน้ำไว้เนาะ แล้ววันนี้นะคะ ก็ใส่ท่อไปจ้า ท่อน้ำแล้วก็ท่อไฟเนาะ อ่า มี security เราเป็น security โคล่านะคะ ไม่ใช่โคล่า security เรา นี่อาไก่จะเข้านอนหมดแล้วเหรอลูก ฮะ หืม ไก่จะเข้านอน เทเลยค่ะ เดี๋ยวไก่เขาจะมากินเองนะคะ เทไปเลยจ้า อืม เดี๋ยวไก่เขาจะมากินเอง ตัวนี้ก็ กินอะไรก็ไม่รู้ ไก่มาแล้วค่ะ กลัวโคล่า ไปลูกไป น้องไก่กลัวเราไปลูกไป มา ไปกันค่ะ นั่นนั่น อืม สนจริงๆเลยลูกใครเนี่ย โคล่าหมาจอม กวน อะไร อะไรจะกระโดด จะกระโดดขึ้น จะกระโดดอะไร ฮะ กระโดดอะไร ไปค่ะ ส่องยานอสทำงาน นางเพิ่งมาถึงเยอรมันนะคะ วันนี้ แต่นางอยากจะทำให้เสร็จค่ะ นางบอกว่าเอารถเข้าไม่ได้ก็เลยต้องรีบจัดการ ก็ทำไปเนาะ อ่า ทำไปค่ะ ทำไปค่ะ คนขยันของเรา ส่วนฝั่งนู้นช่างก็กำลังขึ้น หลังคา เขาบอกว่าจะทำ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยให้เสร็จนะคะ วันอาทิตย์เขาไม่ทำงานเขาจะทำวันเสาร์ทั้งวัน เขาจะบอกว่าวันนี้กับพรุ่งนี้เขาจะเอาหลังคาคือโครงให้เสร็จนะคะ อืม ความคืบหน้า บ้านรกนิดนึงนะคะ พี่ๆก็อย่าว่ากันเนาะ ได้ยินเสียงคล้ายๆเสียงลีโอเลยค่ะ มาค่ะไปดูลีโออยู่ไหนนะเนี่ย วันนี้เป็นกิจกรรมยามเย็นๆค่ะพี่ๆ อุ้มจะ คือไม่มี <laughs> ไม่มีอะไรจะลงคลิปพอดียานอสเขาเขาเจาะปูนนะคะ เขาตีให้มันแตก เพราะว่ารถมันเข้าไม่ได้จ้า นางก็เลยว่าต้องต้องรีบจัดการเดี๋ยวขับรถเข้าออกแล้วมันแคบมันจะทำยางรถเสีย นางก็เลยเรียกว่าเธอจะมาถ่ายวิดีโอไหมอุ้มอ่ะถ่ายก็ถ่ายก็ถ่ายให้นางนิดนึงนะคะเนาะอ่าไหนๆนางก็ยอมยอมร่วมลงทุนนะคะ มาถ่ายคลิปกับอุ้มแล้วซึ่งปกตินะคลิปก่อนๆที่อุ้มทำคลิปเลยนะคะ ไม่มียานอสเลยนะคะ แฟนอุ้มเป็นคนที่แบบ เอ้ยความเป็นส่วนตัวฉันสูง เขาบอกว่าเมาส์นะคะ เมาส์สารมีนะคะ นางบอกว่าเธอถ่ายฉันไปเลย ฉันจะไปฟ้อง นางว่าอย่างนี้ ฉันจะไปฟ้อง เธอรู้ไหมเธอก้าวก่ายสิทธิส่วนบุคคลของฉันนะ ถ้าฉันไม่อนุญาตเนี่ย ฉันบอกฉันเป็นภรรยาเธอนะ เป็นภรรยาก็ฟ้องได้นะ เขาว่าอย่างนี้แหละ พอตอนหลังๆตอนนี้เริ่มเข้าใจแล้วนะคะว่า คือพออุ้มมาอยู่เซอร์เบียเนาะ เราไม่มีเพื่อน เราแบบอยู่แต่กับหมากับแมวกับ คือกับคนของของสามีเราเนาะ แล้วก็ไปตลาดบ้างไปนู่นไปนี่นิดๆหน่อยๆ แล้วก็เขาเริ่มเข้าใจแล้วค่ะว่าการเรามาทำ YouTube เราก็ได้ตอบคอมเมนต์คนนั้นคนนี้นะคะ คุยกับพี่คนนั้นนะคะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับพี่คนนี้ มันก็ทำให้เราหายเหงาไปอีกระดับหนึ่งนะคะ ไม่ระดับหนึ่งเลย เอาจริงๆก็คือทำ YouTube อะพี่ๆ อุ้มมาอ่านคอมเมนต์พี่ๆทุกคนนะคะ บางคนอุ้มให้หัวใจแล้วบางที มันมันจะเป็นอัตโนมัติของระบบการคอมเมนต์ของ YouTube นะคะ อุ้มไม่ใช่ อุ้มไม่ตอบนะคะ คือ พอมันจะทำการ มันไม่ได้ลบคอมเมนต์ค่ะพี่ๆ แต่ถ้าคอมเมนต์นั้นอะมันเกินประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์อะมันจะไม่ให้อุ้มเห็นในคอมอุ้มเลยค่ะ คืออุ้มต้องไปดูคลิปคลิปนั้นนะคะ แล้วบางทีเราก็ไม่ได้ไปดูแล้วว่าคลิปนั้นเท่าไหร่อะไรได้วิวเท่าไหร่ คืออุ้มไม่ได้ดูแล้ว ทีนี้พี่ๆไปคอมเมนต์ไว้อะถ้าไม่ล่าสุดนะ อุ้มก็จะไม่เห็นคอมเมนต์พี่ๆเลยนะคะ นี่ไม่ใช่หญิงยโสหังนะคะ คือแบบไม่ใช่จริงๆค่ะ นี่อุ้มขอโทษพี่ๆจริงๆนะคะ หรือน้องๆจริงๆ หรือเพื่อนๆที่มาแบบเออฝากกำลังใจนู่นนี่นั่นนะคะ มาแบบ เออเนาะอ่ะก็คือเราไม่เห็นจริงๆ บางคนเขาก็กดออกกดทิ้งอันนั้นก็แล้วแต่ความสบายใจละกัน เราไม่ว่ากันค่ะ เรามาอยู่ตรงนี้เราเข้าใจแล้วเนาะว่ามันเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะมาเก็บจานเก็บบ้านนิดๆหน่อยๆ อุ้มต้องขอโทษนะคะพี่ๆ คือบ้านสภาพยังรกมากนะคะ รกเหลือหลาย รกแบบ ให้ดูจะให้ดูไอ้เนี่ยค่ะ กล้วยไม้ของเรานะคะ มาไกลมากเลยนะคะ อันนี้ก็ย้ายประเทศเหมือนกันนะ <laughs> มากับอุ้ม เดี๋ยวอุ้มก็มาเก็บจานนะคะพี่ๆเอาใส่เครื่องแล้วก็ล้าง แล้วก็ตอนเย็นๆอุ้มก็จะทอดไข่ให้สามี แล้วก็อุ้มก็จะกินอ่ะหน้ามืดนิดหนึ่งไม่เป็นไรเนาะคลิปนี้ช่างเอาคลิปแบบมอมอนิดๆหน่อยๆก็พอ อุ้มว่าอุ้มจะทำหมูน้ำตกนะคะพี่ๆหมูน้ำตกในจินตนาการนะคะไม่ใช่หมูน้ำตกแบบต้องมีเครื่องครบอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่เนาะคือแบบ ผัก ต่างๆสารนงสารแหน่อุ้มไม่มีเพราะว่าอย่างที่รู้คืออุ้มไม่ยังไม่มีสวนไม่มีอะไรเลยค่ะพี่ๆผักก็ได้แค่ไปหาในตลาดมีอะไรเราก็เอามาดัดแปลงใช้แค่นั้นเองค่ะเนาะโอเคค่ะพี่ๆเดี๋ยวมาทำกับข้าวแล้วก็มากินข้าวเย็นแล้วก็มา good night กันเลยค่ะวันนี้ร้อนเหนื่อยมากค่ะจ้ะมามา เราก็จะมาใส่ แฟบนะคะเป็นพับเป็น เม็ดไว้ใส่ล้างจานนี้นะคะในเครื่องล้างจานนี้แหละค่ะพี่ๆ เพราะพี่ๆที่ไทยบางคนก็ไม่เคยเห็นเนาะ อันนี้ก็ อันนี้ก็ไม่ว่ากันค่ะเพราะว่าสมัยอุ้มอยู่บ้านนอกอยู่ในกทมอุ้มก็ไม่เคยเห็นหรอกไอ้เครื่องเนี้ย แต่เพื่อนอุ้มอ่ะเขารู้จักนานแล้วเพราะว่า เขาไปทำงานที่ร้านอาหารอย่างใหญ่เลยนะคะแล้วร้านอาหารหรูๆอ่ะสี่ดาวห้าดาวเขาก็จะมีเครื่องล้างจานให้นะคะ เนี่ยอุ้มก็เพิ่งมาเห็นที่เยอรมันนี่แหละจ้าส่วนอันนี้ก็ใส่เพื่อให้จานมัน ถ้วยถังที่เราใส่อ่ะมันมีความเงานะคะมันจะไม่เป็นรอยด่างของน้ำของเกลือของ หินปูนนะคะพี่ๆอ่ะพูดง่ายๆนั่นแหละเริ่มงงตัวเองละ อ่ะ นี่ค่ะเราก็ใส่ไปพอประมาณนะคะเขาก็จะ มีขีดบอกเรานี่เห็นไหมอุ้มใส่เยอะมันก็น้ำมันก็ไหลออก อันนี้เราก็ไว้ตรงนี้แหละหยิบง่ายหาง่ายสะดวกเป็นเซตๆของมันไป ทีนี้มันก็จะมีปุ่มจ้าปุ่มนะคะเปิดมีระดับนู่นนี่นั่นนะคะมี Echo มี มีเวลาเพิ่มมีคุณอยากจะได้อะไรยังไงนะคะมันก็แล้วแต่ถ้าเราต้องการความพิเศษเยอะมันก็จะแบบสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงอย่างนี้ก็มีนะคะอุ้มก็จะเลือกแบบง่ายๆไม่ต้องเลือกเยอะอ่ะเปิดก่อนจ้า แล้วอุ้มก็เลือก Echo หรืออุ้มเลือกอันนี้ดีกว่าอุ้มก็เลื่อนนี้ไปนะคะมันเป็นเครื่องที่แบบใช้ง่ายๆอะค่ะพี่ๆมันไม่ได้แบบ เหมือนเครื่องเก่าของอุ้มที่อยู่เยอรมันนะคะอุ้มก็จะเลือกหกสิบนะคะหกสิบองศาในการ ทำให้จานมันสุก <laughs> แล้วเราก็ปิดไปเลยค่ะ ปิดรึบอ่ะกล้องดิ้งไม่ดิ้งไม่ไม่ อ่ามันก็จะขึ้นสัญญาณมาแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวถ้ามันเสร็จมันก็จะบอกว่า n n n แล้วมันก็จะบอกตืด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 ค่ะ ส่วนขนมปังนะคะวันนี้ยานอชไปได้ขนมปังมา อืมน่าจะไม่ถึงครึ่งปอนด์นะคะพี่ๆเล็กนิดเดียวเองนะเนี่ยมันเล็กขนาดไหนอะมันเล็กกว่าหน้าอุ้มอีกหน้าอุ้มใหญ่มากเลยนะ คือซื้อมาเยอะกินไม่หมดก็ต้องไปเอาให้เอาให้ไก่ เราก็แบบ เอามานิด เอามาแค่นิดๆหน่อยๆโอ้ยเครื่องซักผ้าเสร็จแล้วค่ะตืดๆนั่นนะคือเครื่องซักผ้านะคะ คือซื้อมาอันเล็กๆดีกว่าค่ะก็กินแค่นี้กินเยอะก็มันก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เนาะแต่นางเป็นคนที่ชอบกินขนมปังมากค่ะ อุ้มก็จะย้ำตลอดเลยว่าให้เอาก้อนเล็กมาอย่าเอาก้อนใหญ่มาโอเคเรามีไก่กินถึงกันนั้นก็เถอะเนาะ มีไก่กินมันก็ไม่ถือว่าเราเสียดายเพราะว่าเรายังได้ใช้ประโยชน์ต่อไปค่ะพี่ๆ อืม สภาพบ้านนะคะพี่ๆ ขอพระอภัยมณีเป็นอย่างสูง อันนี้บันไดข้างบนอุ้มโชว์แล้วเนาะวันก่อนเนาะค่ะเนาะในคลิปก่อนๆนะคะว่ามันขึ้นไปทำอะไร อืมเดี๋ยวมาดูเสื้อผ้ากันเสร็จแล้วมาปิดกันค่ะ อ้าวเครื่องซักผ้าของเรานะคะยานอชเอามาจากเยอรมันเมื่อวันก่อน นะคะ มาปิดสัญญาณ มันจะมีให้ปิดสัญญาณนะคะเราก็ดึงแล้วก็ โอเคเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวอุ้มไปเอาอะไรมาใส่ก่อนเนาะ เครื่องซักผ้ากับตู้อบผ้านะคะจะไปอยู่บ้านซัมเมอร์ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นอาจจะปล่อยว่าง แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นชั้นนะคะกระจกแล้วก็เป็นชั้นเอ้ยมีคนมาช่วยหม่ามีด้วยลูกมีคนมาช่วยหม่ามีตากผ้าตากผ้าโอ้ยนะคะ บ้านซัมเมอร์ก็น่าจะ พี่พูดยากมากเลยคือมันไม่มีคนมาช่วยทำอะค่ะ ต้องรอดูเนาะว่าฝั่งนู้นอะแก๊งที่เคยมาทำบ้านหลังนี้เขาจะมาไหมก็รอลุ้นกันไปจ้า เก็บไปค่ะตากไปตาก อากาศร้อนมากเนี่ย ทุ่มหนึ่งแล้วนะคะยังแบบ จะเป็นลม ผ้าปูที่นอนแล้วก็ผ้าขนหนู ผ้าขนหนูเราจะซักนะคะหกสิบองศานะคะพี่ๆหกสิบองศาแล้วก็สองชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมงเพราะว่ามันมีแบคทีเรียนะคะที่เราอาบน้ำที่เราแบบเช็ดตัวอะไรนู่นนี่นั่นเนาะก็หกสิบองศาค่ะแล้วก็ใช้แฟบนะคะในการซัก ไม่ใช้เป็นเป็นแคปนะคะถ้าเป็นแคปเราก็ซักพวก เสื้อเชิ้ตอย่างเงี้ยได้ค่ะของเบาๆผ้าม่านอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ เสื้อผ้าเป็นที่เป็นแนวแบบพริ้วๆอย่างนั้นนะเราใส่ซักได้ค่ะแต่ถ้าเป็น ผ้าขนหนูผ้าเช็ดเท้าผ้าทำความสะอาดในครัวผ้าทำความสะอาดเราต้องซักหกสิบองศาขึ้นไปนะคะแล้วก็จะต้องใช้แฟบที่เป็นเม็ดๆค่ะมันถึงจะมีประสิทธิภาพสูงสุดในการฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ทำให้เสื้อผ้าสะอาดนะคะอ่า ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่มาบอกกันนะคะเนาะถ้าเกิดว่า เป็นเสื้อผ้าธรรมดาอย่างที่อุ้มใส่อยู่อย่างเงี้ยค่ะพี่ๆเราก็จะใส่เราก็จะใส่อย่างเงี้ยซักได้คือมันจะมีรวมหมดเลยนะคะเป็น เป็นอืม เป็นทั้งผงซักฟอกนะคะแล้วโยนอย่างนี้ใส่ไปเลยนะคะเนาะที่เมืองไทยอุ้มคิดว่าน่าจะมีโยนลงไปตรงนี้เลยค่ะตรง ตรงเสื้อผ้าเราโดยตรงเลย แล้วก็มีพวกน้ำยาทำอะไรสักอย่างหนึ่งของเขาอะไรสามสี่สามสี่อย่างมีน้ำยาปรับผ้านุ่มข้างในด้วยค่ะพี่ๆเนาะ นี่ค่ะเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาเล่าสู่กันฟัง มาดูว่าอยู่ฝั่งอยู่ที่เนี่ยอยู่เซอร์เบียกับอยู่เยอรมันต่างกันไหมเรื่องซักผ้าไม่ต่างเลยค่ะเพราะคนซักมันเป็นคนเดียวกันนะคะ อ่า ไปค่ะเขย่าขยำ ปกติถ้าหน้าหนาวอุ้มจะใช้ ผ้าขนหนู ผ้าปูที่นอนหลังจากที่เราซักหกสิบองศาขึ้นไปแล้วนะคะเราจะเอาไปเข้าเตาอบทุกครั้งอุ้มเข้าเตาอบทุกครั้งเพราะว่ามันจะทำให้ ขนพวกเศษขนแมวอะค่ะขนลีโอขน ขนที่เป็นขนนะคะพี่ๆคิดเอาเองนะคะ คือเป็นเป็นเศษผ้าเศษขี้ฝุ่นนะคะมันก็จะดูดไปเนาะเราก็ไปทำความสะอาด เครื่องอบผ้าอีกทีหนึ่งก็คือเราจะเห็นเลยนะคะว่า มันมีเศษขี้ฝุ่นเศษขี้ผ้านะคะเป็นผ้าเยอะมากเลย แอบดูยานอชทำงาน นั่นนั่นนั่น ที่มีเก้าอี้นั่งกินข้าวด้วยกันมาแล้ว ใส่ นะคะบรูเดอร์ ไข่คน หัวหอมไหม ไม่เป็นไรนางกินง่ายขอให้ไข่แบบ ครัวรกนะคะ วันนี้ ไม่ในวันนี้รกทุกวันนะ ใส่เบคอนไปด้วยนะคะ ใส่เบคอน เป็นแผ่นๆแล้วเราเอามาหั่นให้มันเป็นชิ้นยาวๆ